บรรยายตอนเช้าหน่อย เป็นไงบ้างอากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศดีครับ อากาศดีครับผม ดีเท่าเท่าเท่าทีทีครับ
ไม่ได้
โอ้โห สวยคือเขานักปีนเขาต้องมาครับครั้งหนึ่งในชีวิตนักปีนเขาต้องมา กีฬา extreme ต้องมาชันแบบนี้ อันนี้เก้าสิบองศานะครับ ไม่ใช่สี่ห้านะครับ ความชันนะครับ ตั้งตั้งขนานกับแกนโลกเลยนะครับ อันนี้เก้าสิบองศา อันนี้ก็ประมาณสักเจ็ดสิบห้าองศาถึงเก้าสิบได้ อันนี้เก้าสิบนะครับ นักปีนเขาต้องลองครับ ใครที่บ้าพลังต้องมานะครับเมืองเฟืองนะครับผม ต่อไปอันนี้แม่น้ำสองนะครับ แถว ต้องมาให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แม่น้ำซองนะครับ เมืองเฟืองสปปลาวครับ ห่างห่างจากวังเวียงขึ้นมาอีกเป็นร้อยกิโลนะ สวยงามพระรามแปดนะครับผม
เอาแม่กับลูก เอา เอาบัมบาย นั่งชมวิวไป รถเท่ สุดยอดสุดยอด
ไปพักเนี่ย แต่ตัวมันเสร็จก่อนเอาทีละอย่างนะครับผมผมไม่ได้พูดเรียนเอาทีละอย่างก่อน